ธรรมดาสองห้านะครับ ออกจาก Pak Tho นะครับ ตอนแรกเข้ามาจอดในรางที่สองนะครับ เพื่อที่จะให้ขบวนสี่สามด่วนพิเศษนะครับสี่สามแซงนะครับ แต่ตอนนี้ขบวนสองห้าออกแล้วครับ แสดงว่าขบวนสี่สามน่าจะล่าช้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ